รถล้อลิ้นก็พี่น้องเอ้ยขี่รถถีบเลาะเมืองเลาะบ้าน <laughs> เลาะบ้านกาซี <laughs> โอ้ชิ <laughs> กินข้าวปลากับบ่ฮอดซ้ำมื้อนี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าคาเวียกก็เลยบ่ได้ไป เอามื้อมื้ออื่นมาขี่รถถีบเลาะเบิ่งบ้านแถวเข้าไปเบิ่งสวนหมักแตงพี่น้องเขาเจ้าปลูกหมักแตงให้แม่หมักแตงกัวหมักแตงอะไรโคตรน้ำอยู่บ่งามๆหมักแตงก็เจ้าโอ้กว้างๆเลยเบิ่งดูอืมงามเนาะโอ้หดน้ำอยู่ก็เดี๋ยวบ่ได้หดน้ำ <laughs> หดน้ำอยู่เนาะแตงกวาบ่โอ้ปลูกหลายเนาะ
อืม
อีกจักเดือนสิได้เก็บนี่
อีกเดือนปลายก็เก็บละ
เดือนปลาย
อืม
โอ้งามเนาะเอาเอาปุ๋ยใส่บ่หรือว่าใส่ปุ๋ยบ่หรือว่าใส่เอาแต่เฟืองใส่
ใส่ปุ๋ยได้ใส่ปุ๋ยได้ขี้ไก่พันธุ์
อืมงามเนาะทั้งผู้นี่บ่มีทางขึ้นบ่มีทางไปขึ้นไปย่างอยู่บ่ผู้นี่
ตามน้ำ
อ๋อมีมีน้ำอยู่หั่นเนาะของเจ้าเองบ่สวนนี่สวนเจ้าบ่
ตามพ่อ
เออ
แม่ได้
อ๋อเขาเจ้าเปิดเพลงมันแม่นหยังอยู่หั่นมีบ่อนเล่นบ่อนเล่นบ่เป็น
เทคแล้วก็ไปลิ้นตอนกลางคืน
โอ้บ่อนเขาไปเล่นกลางคืนอืมเบิ่งดูสวนเขาเจ้างามงามใส่ปุ๋ยว่าซั่นมีห้องน้ำอยู่ก็จะโอ้ก็จะต่อต่อน้ำขึ้นมาแต่ห้องมาจู เบิ่งห้องน้ำเขาก็มาก็มะเขือได้เนี่ยโอ้น้ำงามๆโอ้น้ำมันงามๆไหลบักแห้งๆมึงดูพี่น้อง <laughs> คนในภูในผาบ่ได้อึดน้ำมึงดูน้ำเขาเจ้าเพราะเขาเจ้าปลูกหยังก็งามมันแหละน้ำก็งามดินก็งามเนาะโอ้อย่าข้ามไปมันข้ามไปบ่ได้มีขัวบ่สุดยอดสุดยอดพอเขาเขาก็เจอเฮ็ดสวนนั่นแหละน้ำก็บักงามๆสวนสาลีบ่แม่นสาลีมันนี่บักถั่วแม่นมึงดูดินพี่น้องดินคือดินตมบ้านพญาไพว่ามันงามสิทนบ่แตกเกิดมันยังบ่ยายกบถั่วบ่ก็หมกเพชรโอ้ก็หมกเพชรก็หมกเพชรผัดบ่งามกกอันแตงผัดงามเออนี่ก็หมกเพชรเจ้าเขาก็ปลูกต้นนั้นงามหลายเพชรคือบ่งามอันนี้เถียงนาก็เจ้ากันตูบน้อยค่อยไผเด้ <laughs> ฮะค่อยไผว่าตูบน้อยมึงดูก็บักแตงบักแตงผัดงามงามเพชรผัดบ่งาม น้ำก็งามๆเนาะนะพดปลูกต้นไม้งาม <laughs> น้ำไหล ไหลแห้งโอ้มีน้ำไหล บ้านอันนี้ชนเผ่าลาวเทิงบ่ ลาวเทิง เอาเจ้าเจ้าก็คนลาวเทิงคือกัน คนกะมุเนาะ คนม้งก็มีบ่แถวนี้ มีคือกันบ่ บ่มีบ่ เขาเจ้าบ่ได้อยู่ปนกันเนาะ อยู่บ้านไผบ้านมันบ่ม้งคนม้งก็อยู่บ้านนึงต่างหาก
ท่องเที่ยวลาว
มาเที่ยวขี่รถถีบมาแต่เวียงหมด <laughs> ขี่รถถีบมาแต่หลวงพระบาง <laughs> สิลงไปเวียง มันสิฮอดวะ <laughs> ข้อยนอนอยู่หา อยู่อัน แม่นหยัง เมืองกาสี
เจ้าก็ขี่มา
รถถีบอันในโรงแรมเขาเจ้า อยู่บ้านพักมันข้อยพักยืมเขาเจ้ามา พอสิขี่มาจักหน่อยมันบ่แม่นน้อยแล้วขี่มาไกลเติบขึ้นเมื่อสิ <laughs> ขึ้นเมื่อสิยากบ่จักขึ้นภู ขี่บ่ได้ก็ย่างเอาจูงรถถีบเอา โอ้งามบักแตงเนาะบักแตงกัวเนาะ ดินงามมะลิดิน ดินแตกเขิบ โอ้ต่อน้ำมาแต่ไกลๆเลย มาแต่ห้วย แม่น้ำแม่น้ำหยัง น้ำน้ำลี อ้าวน้ำลีดบ่แม่นอันน้ำลงไปอันเขื่อน เขื่อนน้ำลีดอยู่เมืองเฟืองหั่นบ่ อันเดียวกันบ่ ยายก็จะก็ฮ้องน้ำลีดคือ บ่มีอันแมงไม้กัดเนาะ เบิ่งใบมันงาม เอาใส่ยาบ่
ยาคานี่
เออ บ้านหยังก็บ้าน
รักคนกัน
คนทันอ๋อ สบายเนาะบ่ได้หาพ้นน้ำก็ได้ <laughs> บ่ได้หาบแต่ค้อน แต่ย่อซ้ายอันนี้ซื่อๆ ก็ดีเนาะดินดินเจ้าเองบ่นาเจ้าบ่ โอ้ นางามอีหลี ถึงว่าจะคั่วได้พี่น้อง ตอนนี้งัวควายงัวควายหลายหลายตัว บ่ทันเขาสับ <laughs> สิได้กลับเลย บ่ทันเด็กหน่อย ลัดไปพี่ มี มีขัวความน้ำบ่ มันจะกลับขึ้นมันเก่ามันไกล ขัวผู้ ผู้ฟ้าป่าใหม่ ไปบ่ทันเขาสับ เขาป่าแล้วเขาบ่เอารถถีบไป มองดูน้ำ น้ำลงมาแต่ภูเด้นี่ มันใสงามๆ พอเขา เขาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนสบาย น้ำลงมาแต่ภูกับปานนั้นน้ำ มีห้วยอยู่หันอีก โอ้คักคัก ประมาณนั้นแหละพี่น้อง บ่ทันเด็กหน่อย เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย ธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้เนี่ยงัวควาย งัวควายก็หลายอยู่นี่นะ มีสวน เจ้าเฮ็ดสวน ปลูกหมักแตงปลูกหมักเพชร เรื่องงัวควายเขาเจ้า แคมบ้านเลย แคมบ้าน แคมบ้านเลยเป็นทุ่งนาพี่น้อง ยาวไปเลย ตั้งแต่พุ่นละมันพญาไพนอนมา กายนั่นไปขึ้นไปอีกไปทางหลวงพระบาง นี่จะทุ่งนาจังซี่ทางหลังบ้านเขาเจ้า เฮ็ดนาแล้วก็จะไปเฮ็ดสวนก็มีแต่สวนบ่ได้ ดินก็จะงามหลายดินทางนี้นะ ยืนอยู่ขวาพี่น้องเอ้ย ขวาข้ามน้ำลีด อยู่ กาสี บ้านนี่นะแถวบ้านโพนทัน ตัวนี้สิแม่นบ้านโพนทันดอกบ้านโพนทันกลายมาแล้ว บ่อนพญาไพไปถ่ายมันเขาปลูกหมักแตง ที่ก็เจ้าเฮ็ดสวนนะแถวนี้นะ เบิ่ง ดินดำน้ำซุ่ม แม่นอีหลีคนทั้งทั้งผู้นี่นะ <laughs> ดินดำน้ำซุ่มพี่น้อง ว่าเขาอึดน้ำอยู่ภูเขาให้หมูบ่อึดน้ำ ຂີ່ລົດເລາະຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ກັບເມືອບ້ານລະ ເລາະທາງເສັ້ນນີ້ໄປຮອດໃສ ໄປເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເຂົາเจ้ากัน โอ้สอดมาเนี่ยทางเส้นนี้